สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เตยก็ได้สูตรเจ้า Starring Sky Check เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเป็นของขวัญ สาม หัวใจให้กับเจ้ากิกี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพิซซ่าสูตรลับที่จะเอาไว้ให้กับลาล่านะคะ แล้วตอนนี้ก็ขอออกจากร้านขนมหวานของปอมปอมปุรินเพื่อไปที่ Hot Head Mountain ก่อนนะ ใช่ไหม มันเป็นคล้ายๆภูเขาไฟ ตรงที่ที่ไว้ทำพิซซ่านะคะ ตอนนี้ก็เป็นการพากย์ย้อนหลังอีกแล้ว มีใครเป็นบ้างว่าเวลาเจอของอะไรแบบเนี้ยเราจะชอบไปข้างทางแล้วก็เก็บเก็บทุกสิ่งอย่างที่ผ่านอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็คือฉันจะไม่กลับมาเก็บแล้วนะ คือฉันลืมอะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพิซซ่า คือชื่อพิซซ่าอ่านยากมาก ก็ถ้าใครที่ไปดูสูตรในเน็ตก็คือจะสามารถปลดล็อกได้เลย ซึ่งในนี้ก็จะมีเป็นแป้งพิซซ่าใช่ไหม แล้วก็จะใช้เจ้า อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ Star Food ไม่ใช่สิ อันนั้นมันสูตร Starring Check หรือเปล่าโตย น้องอ่านว่า Gronto for Monkey Pizza เหรอ คือชื่อน้องอ่านยากมากอะ สูตรก็คือจะมีแป้งพิซซ่าชีสแล้วก็เป็น Color Milk ซึ่งตอนนี้ชีสหมดบ้านแล้วค่ะ เท่าที่วิ่งเก็บในดินแดนของ Little Twin Star ก็คือได้มาเท่านี้ โอเค เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่เกาะกันนะคะ คือตรง Moon Island อะความจริงเรากดวาร์ปไปก็ได้นะ แต่พี่เตยชอบให้น้องว่ายน้ำไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่ะ อ้อ แล้วก็ก่อนหน้านี้ใช่ไหม มันจะมี quest ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรไหมพรมที่เป็นรูปแกะอะไรเงี้ย ก็คือมันต้องปลดล็อก ปลดล็อกในเกาะนี้ด้วยอ่ะ ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ก็เลยพยายามมาหาวิธี ว่าจะทำยังไง เหมือนกับว่าถ้าเราไปรดน้ำดอกไม้ใช่ไหมคะทุกคน เราจะสามารถปลดล็อกสูตรการทำไหมพรมในแต่ละสีได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งพี่เตยก็เลยต้องมาให้ของขวัญน้องๆ ซึ่งจริงๆแล้ว มันน่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องไหม อันนี้ไม่แน่ใจเลยอะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูล แต่ตอนนี้ก็คือเราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าหัวใจสามดวงที่ลาล่าชอบนั่นก็คือพิซซ่าสูตรพิเศษอันนี้นั่นเอง ปลดล็อกเวลหก ซึ่งในแต่ละเลเวลก็จะมีการปลดล็อกของคราฟทั้งพื้นทั้งผนังอะไรแบบนี้เนาะ จน เวลน้องน่าจะสูงสุดไปที่เวลยี่สิบนะคะ ซึ่งในแต่ละเลเวลเขาก็นี่เขาจะมีบอกนะคะว่าจะปลดล็อกอะไรบ้าง มี Pink Cloud Tree ด้วยเป็นต้นไม้สายไหมเหรอ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพื้นดวงดาว อันนี้ก็จะเป็นอ่านไม่ทัน มีคัพต่างๆ คือแบบเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ มีแจกันดอกไม้ แล้วก็จะมีสีอวตารที่เราสามารถเปลี่ยนได้ พื้นแต่ละสีอะไรแบบนี้เนาะ คือแบบว่าสวยมาก แล้วก็เป็นของตกแต่งดวงดาวก้อนเมฆก็คือเป็นตามสไตล์ของ Little Twin Star ซึ่ง Friendship Blossom ตอนนี้ก็คือจะหมดแล้วนะคะ แต่เรามาหากิกกี้กันมั่ง ซึ่งกิกกี้ก็ชอบเป็น Starry Sky Check น้องชอบเครื่องดื่ม ส่วนลาล่าชอบเป็นพิซซ่านะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็คือได้มามาทีละสิบสองอาผงดวงดาวเลยก็คือเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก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 นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทางกิกกี้แล้วก็ลาล่าเลเวลน่าจะตันที่ยี่สิบเท่ากัน อันนี้ก็คืออัพเท่าเท่ากันเลย พยายามจะให้ตัวละครทั้งคู่นะคะ แบบว่าเวลพอๆกันนะ นี่นะคะก็จะมีเป็นงาน art อะไรแบบนี้ใช่ไหม มี music box ด้วย แล้วก็เป็นคล้ายๆเนื้อเรื่องนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ มีพื้นสีม่วง มี Blue Cloud Tree เป็นอวตาร เป็นดวงดาวเหรอ มีพื้นสีฟ้า มี pastel rainbow something แล้วก็สีอวตารอีกแล้ว แล้วก็เป็น glowing star อะไรสักอย่าง แล้วก็ตันที่เป็น best friend level ที่ยี่สิบนะคะ ตามนี้เลย ก็คืออยากจะได้ของแบบทุกอย่าง ทุกคนดูคือมันน่ารักมากแล้วแต่ละอันแล้วคือใช้ผงดวงดาวคือเยอะมาก ตอนนี้พี่เตยก็จะได้แค่ฮูดมานะคะ ส่วนกางเกงแล้วก็กระโปรงอันอื่นก็คือต้องคอยเก็บไปรอบต่อไปเนาะ ใช่ เพราะว่าชีตก็หมดนะตอนนี้ ก็คือวัสดุเขาเรียกว่าอะไรนะ วัตถุดิบที่จะไปคราฟของให้กับน้องๆก็คือหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หมวกมาได้ฮูดมาแต่ปัญหาคือฉันไม่มีกางเกงแก แล้วฉันจะใส่กระโปรงสีอะไรก่อน สีนี้เราไม่น่าจะเข้านะ ก็เลยใช้เป็นของงานคาร์นิวัลไปแทนนะคะ อันนี้ก็จะลดๆเหมือนน้องใส่แพมเพิร์สอะว่าเป็นนั่น ก็จะเป็นกระโปรงของคาร์นิวัลนะก็ เออ เข้าดีมั้ง แต่ชอบแบบว่า detail เนาะ มันคล้ายๆแบบว่ากาแล็กซี่ที่เคลื่อนไหวตลอดเวลาประมาณนั้น โอเค รู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำคลิปแยกละ เพราะว่าสูตรการทำไอ้ก่อนหน้านี้ Starry Sky Check อะไรนั่นใช่ไหม ก็คือยังไม่มีสูตร อาจจะต้องเป็นคลิปหน้านะ ส่วนตอนนี้ขอนั่งเจ้าก้อนเมฆไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือตอนนี้ดองคลิปไปเยอะมาก โอเคไปแล้วบาย